สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มันมีแตงไทยกะทิสดจ้า <laughs> แตงโมค่ะ เมนูแตงค่ะ <laughs> มาจ้ากินด้วยกันจ้า อร่อยหวานนะคะ แตงไทยจ้า อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆจ้า มาจ้า แตงไทยค่ะ ขอยำ โอ้โหช้อน อร่อยจ้า หอมหอมกะทิสด มาจ้าเพื่อนๆจ้า มาจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายจ้า อ่านกินแล้วนะคะเพื่อนๆ อร่อยหอม ไปล่อโลตัสมาค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> อร่อยจ้า ซื้อโลตัส ซื้อแตงไทย <laughs> โลตัสจ้า หอม หวานหวาน หวานจ้ะ หวาน <laughs> มืดฟ้ามืดฝนจ้ะ เอ้ย ไม่ใช่มืด ฝนตกเลยค่ะ พอมันเบามันก็ยังมืดอยู่จ้ะ อร่อยจ้ะเพื่อนๆ หอม หอมแตงไทยเนาะ <laughs> สมัยเด็กๆไม่ได้ทำแตงกะทิสดเลยนะ ทำแบบงาแล้วก็สีปาดแบบว่าเป็นชิ้นๆๆๆนับหลานแล้วก็ให้คนละชิ้นละชิ้นละชิ้นอย่างนี้นะ <laughs> ทำไม่ทันจ้ะ หลานเยอะ อร่อยจ้ะเพื่อนๆ หวาน หอมแซ่บจ้ะ อุ้ย มาจ้ะเพื่อนๆมา
ต่อไป
<laughs> พ่อลุงไปหย่อนเบ็ดหรือไปทำอะไรไม่รู้จ้ะ ไม่ได้ถามเนาะ แต่ได้ยินไปแล้ว แซ่บจ้ะเพื่อนๆ หมดเลยนะแม่หวานกินเนี่ย เออ ชอบกินผลไม้นะ เปลี่ยนเป็นแตงโมมั่งเนาะ ผลไม้ แซ่บจ้าเพื่อนๆ แซ่บมากๆจ้า เห็นไหมคะเพื่อนๆจ้า อร่อยจ้า หวาน มีเม็ดอยู่ค่ะ ติดเม็ดมัน อร่อยค่ะเพื่อน แซ่บ แซ่บเวอร์ อุ้ย ขอโทษค่ะเพื่อน แตงไทยอีกก่อนนะ แซ่บค่ะเพื่อนๆ แตงไทยวิ่งหนีจ้ะ แซ่บเนาะ กินอย่างเร็วนะคะ ถ้าผลไม้เนี่ยกินอย่างเร็วนะ นะ นั่นไม่ไอ อุ้ย ขอโทษจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆแม่หวานพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ จบแล้วนะคะ